เอาละครับผมท่านผู้ชมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมช่อง AHLEXTH นะอยู่เกม Zone four Thailand นะครับอ่ะอะไรวะเนี่ยเหมือนมีไฟอะไรมาส่องตรงนี้คลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวจะมาพารับจ้างลงดันแดงกันนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกัน จะมีคนมาเล่นกับเราไหมเนี่ยมันช่วงตอนนี้หกโมงแล้วนะไม่รู้จะมีคนเล่นกับเราไหมนะ เดี๋ยวคงหาคนมาเล่นกันรับจ้างลงดันแดงรอบละ สิบห้า เค ไปมาเลยครับ เคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่มี skill นะครับ skill บวกสี่เองนะ E เดี๋ยวเลือกเป็น E บวกโหต้องเลื่อนหา Systema อีกมันน่าจะมีแบบว่าให้พิมพ์เอาอะหาแบบสายของสายอะไรอะนะทุกคนเลื่อนหาโอ้โหยาวน่าจะท้ายๆเลยนะ Systema นะมีคนมาเล่นไหมเนี่ยลงครับเฮ้ยมีแล้วมีแล้วหนึ่งมีแล้วหนึ่งมีแล้วหนึ่งนะครับตอนนี้เดี๋ยวเรายังหา skill ไม่เจอเลย Systema อันนี้กังฟู Systema น่าจะอยู่ท้ายๆนะท้ายๆเลยครับ Systema E E บวกเก้าใส่ไปเอาแค่ E พอนะครับเอาแค่ E พอแล้วก็เรามีโล่เช่าอยู่ หนึ่งวันนะครับเป็นโล่ฝรั่งเศสตั้งปาร์ตี้แป๊บหนึ่งชวนปาร์ตี้ครับเดลเดลเลยนะครับผมโอเคคนนี้เดลมาแล้ว สิบห้า เค คนนี้สามรอบเหรอ จัดไปครับ โอเคตอนนี้มีสองคนนะครับเหลืออีกคนนึงนะมีแค่สองคนนะที่ลงกับเรานะครับ สิบห้า เค สิบห้า เค แบ่งของนะครับผมทุกคนอ่ะ เราใครที่อยากเล่นนะครับไม่มีของ ทักแฟนเพจเลยครับถ้าว่างๆเดี๋ยวผมจะมาพาลงนะครับรอบละ สิบห้า เค เท่านั้นครับทุกคนหาบัตรมาเองนะครับเพียงแค่มีบัตรก็ลงได้ครับเทพแน่นอนนะครับรอบละ สิบห้า เค สี่สิบ รอบโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวครับไม่ไหวไม่ไหวสามรอบนะครับเราจะลงสามรอบประมาณสามรอบขอบคุณทุกคนที่มาเข้าร่วมปาร์ตี้ครับผมพร้อมยังทุกคนไม่ใช่ว่าเข้าไปปุ๊บแหลกนะโอเคพร้อมแล้วไปครับ ไม่ใช่ว่าปุ๊บหลุดปั๊บไม่เอานะแบบนี้ไม่เอานะโอเค อุ้ยอีไม่โดน เอ้ยมัน drop ไอ้บัตรไอ้นี่ด้วยเหรอวะ บัตรอะไรเนี่ยบัตรสงกรานต์เหรอ เออ น่าจะใช่นะ ไปต่อไปต่อ สามรอบนะครับรอบละ สิบห้า เค เองนะใครอยากลง inbox มาเลยครับ เอาไม่ตายเหรอ โอเค ใครว่างๆอยากเล่นเซิร์ฟนี้อยากลงนะ E ได้กี่ครั้งวะเนี่ยสี่สามสิบสอง เออ เอ้าไม่โดนเหรอ โอเค เอ้า ไม่หมดเหรอนึกว่าหมดแล้ว อ่า เอส พี หมื่นสามรอบละสามพัน E ได้สี่ครั้งเลยนะทุกคนเออของผมนะ E ได้สี่ครั้งเลยเลือดสามหมื่นครับ เออกระตุกนิดหน่อยกระตุกนิดหน่อย ขึ้นดีผมไม่มีนะ ขึ้นดีไม่มีนะทุกคน คือแบบ อันนี้รัวๆอันนี้รัวๆ โอเค ไป มีกล่องไอ้นี้ drop ด้วยนะ กล่องเอ่อ เซตอะไรวะ ไอเซต Black Dragon เออ เซต Black Dragon นะ มี drop ด้วยนะ drop ในดันแดงนะครับทุกคน เอ้ย โดนอะไรวะเนี่ย เอ้า โอ้ อะไรวะเนี่ย เอ้ย มีคนตาย เอ้า กด W ทำไมวะน่ะ ชิบหาย ขึ้นดีผมบวกห้านะครับ เอ้ย บวกหก ขึ้นดีหน้าบวกหก ขึ้นดีหลังบวกสี่ ใช่ น่าจะบวกสี่หรือบวกห้าจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ เอ้ย มีไข่ rare drop ด้วยนะ อันนี้จะเป็นสุ่มของไรเดอร์ rare มั้งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ไข่ ไม่ใช่ rare ดิ ไข่ legend เออ สุ่มไข่ legend นะ ไข่ rare สุ่มไข่ legend เนี่ย rare golden egg นะครับ สอง golden egg สอง สุ่มไข่ legend อะ จำไม่ได้มันมีสามไข่ จำไม่ได้ว่ามีไข่อะไรบ้างนะ โอเค โอ้โห เอาตัวนี้ออกไปก่อน โอเค โอ้โห โอเค หมด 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 โอ้โห ไม่หมดสักที โอเค ไอตัวนี้มัน E เรา E ใส่มันไม่ได้นะ มันมีกัน E ครับ เอ้า เอ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง แค่เข้า Google ดู YouTube ค้างไว้เฉยนะ <laughs> เกมถึงกับค้างครับ โอเค จบครับ สองนาทีนะครับ นัวๆเลยนะ ทุกคนก็ช่วยเราเคลียร์เหมือนกันนะ คนเดียวที่ที่ผมเคยเล่นได้นะ ประมาณนาทีกว่านะทุกคน หนึ่งนาทีสามสิบวิอะไรเงี้ยนะครับ อ่า รอบที่สองครับผมทุกคน เฮ้ย ทำไมมันกระตุก มันแหลกวะเนี่ย ไม่เข้าจุย มันต้องโหลดตัวเกมใหม่อ่ะ อันนี้เป็นตัวเกมเก่านะ ผมยังไม่ลบโหลดใหม่เลยนะ เฮ้ย มีกล่องอันนี้ด้วย อันนี้เป็นแบบแบ่งของแบบสุ่มนะทุกคน ทำไมมันเริ่มแหลกวะเนี่ย ไม่เข้าใจ โอเค เคลียร์โคตรไวอ่ะ บอกเลย <laughs> โคตรไวนะครับ ไวมาก แป๊บเดียววะ สามสิบสามวิ เออ ถึง stage ที่อะไหรวะเนี่ย อ๋อ ตัวนี้มันกัน E ลืม ตัวนี้มันกัน E เราต้องตีเอา โอเค แวบเดียว stage ที่ห้าแล้วทุกคน เร็วมาก โอ้โห เดี๋ยวผมเคลียร์ตัวนี้ก่อน โอเคหมด หนึ่งนาทีครับถึงบอสแล้ว หนึ่งนาทีถึงบอสแล้วนะปกติเล่นคนเดียวนาทีเดียวก็ผ่านแล้วนะทุกคนแต่เราจะไม่นิยมเล่นระดับ S นะครับเมื่อไปต่อโจ๊กอะนะครับไม่ใช่โจ๊กดิไปต่อบอสระดับ S นะแต่ไม่เล่นนะครับเพราะว่ามันเปลืองมากนะครับ แล้วก็ฆ่าตายยากมากๆเลยขนาดผม stat หนึ่งหมื่นเนี่ยยังเอาไม่อยู่นะ คือบอกเลยว่ายากมากครับ อือหือ นัวเนียจังวะตรงนี้ โอเค โอ้โห โอเคตายครับ เตะแป๊บเดียวตายนะขึ้นดีเราไม่แรงก็จริงครับแต่ status สิบ เค ครับ status หนึ่งหมื่นครับ เนี่ยขึ้นดีไม่แรงเลยนะครับแต่ตายครับบอกเลย E ได้สี่ครั้งนะครับ ใช้แค่ไอรอนแมนเท่านั้นนะครับ อืมไม่ถึงสองนาทีนะตอนนี้นะนาทีห้าสิบแปดวิครับจบอย่างรวดเร็วเมื่อกี้มันเปิดคุณเซนไปด้วยนะมันก็จะบวกเข้าไปอีกนะครับเนี่ยได้สี่หมื่นสี่เลยนะตาหนึ่งเนี่ยได้เยอะมากครับเอ้ยอันนี้ได้สมุดเอ้ยอันนี้เอาไว้แลกอะไรอ่ะทุกคนอันนี้ไม่แน่ใจว่ะ ไปต่อครับ ไปต่อเอ้า ทำไมผมเข้าคนเดียวอ่ะอีกคนนึงหายออกจากปาร์ตี้หลุดเหรอหลุดบ่อยเหรอทุกคนผมไม่ค่อยได้เล่นนะมันหลุดบ่อยขนาดนั้นเลยเหรอดูนะครับของผมเนี่ยรอยอนรอยอลนะครับมีแค่ผมนะบวกห้าครับอสามสิบเก้านอกนั้นบวกศูนย์หมดเลยนะดูนะอันนี้ก็เช่านะโล่เนี่ยอ่าส่วนไอรอนแมนนะใส่แค่ไอรอนแมนครับแล้วก็ยัดแก้วขาวหมดเลยนะทุกคนเนี่ยยัดแก้วขาวหมดเลยครับฮัลโหลอีกคนนึงหายหลุดนะน่าจะหลุดแหละเหลืออีกหนึ่งรอบนะทุกคนรอบสุดท้ายนะอันนี้เอาคอนเทนต์เฉยๆนะ <laughs> ไม่มีอะไรเลยครับอ่ะจะโชว์ไงจะโชว์ไงว่ามีไอรอนแมน status หนึ่งหมื่นไงเออ special แปดพันนะ cri ร้อยนะ critical damage สองร้อยนะเออตามนั้นครับโอเคมาแล้ว เฮ้ยเกือบไปก่อนแล้วเฮ้ยช้าอีกแล้ว what the fuck แก้ด้วย จี เอ็ม เข้ามาดูคลิปนี้แล้วแก้ด้วยนะเข้ามาดูคลิปนี้แล้วแก้ด้วยนะ บอกเลยว่า หน่วงมากนะครับลงแบบตี้หน่วงมากปกติผมลงคนเดียวไม่เห็นมีปัญหาแบบนี้นะ โอเคเรียบร้อยทีเดียวก็ตายแล้วนะพวกสมุนเนี่ยพวกลูกกระจอกเนี่ยนะครับ ไปถึงบอสผมสำหรับผมนะถ้า skill บวกสิบเนี่ยเตะทีเดียวตายนะแต่ถ้าเนี่ย skill ผมบวกหกเองนะครับก็เอากด E ไม่ติด ก็ เตะประมาณ สองสาม ทีก็ตายนะครับสำหรับบอสของดันแดงนะครับ หมดหมดไหมไม่หมดเหรอหมดไหม โอเค อันนี้รอบสุดท้ายเนาะคนนั้นก็ E โดนทีเดียวก็ตายอยู่นะนะ คนที่ใส่โล่อะเนี่ยคนเนี้ย เมื่อกี้นะครับทีเดียวตายอยู่นะทำไมลงเป็นตี้อ่ะสามคนทำไมมันแหลกอ่ะผมลงคนเดียวไม่เห็นแหลกเลยนะ แปลกอยู่เหมือนกัน ทางนู้นแย่แล้ว ช่วยทางนู้นก่อน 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 โอเคหมด ตุย ตุย โอเค หมดครับ วันนี้วิ่งเก็บไม่เข้าตัวเองเลยเข้าคนอื่นหมด เฮ้ย กล่องหกสามหกเจ็ด กล่องหกสามหกเจ็ด หนึ่งร้อยกล่องอยู่ที่ประมาณ น่าจะสิบห้าบาทนะครับ หนึ่งร้อยกล่องสิบห้าบาทนะ สำหรับหกสามหกเจ็ด คือมัน drop ของง่ายมากนะ สำหรับดันแดง ส่วนมากเนี่ยของที่ drop ส่วนมากจะ drop ในดันแดงเนาะทุกคน คนก็เลยนิยมเล่นดันแดงซะส่วนมากนะครับ อ๋อ โดนยกเฉย เพื่อนโดน ดับเบิลยู ครับ โอเค ตาย หืม กระเด็นกระดอน โอ้โห ไม่ได้ใช้เลย ไม่ได้ใช้ท่าอะไรเลย โอเค โอเค อ๋อ ลืม ลืมโล่ ถ้าเรากดสองครั้งมันจะไอ้นี่นะครับ โอเค หมด อีกคนหายไปไหนอะ อีกคนยืน ยืนนิ่งเลยเหรอ นี่ไง จบครับผม สำหรับสามรอบ เรียบร้อย ใช้เวลาไปสองนาทีนะ เยอะกว่าตาแรกอีกมั้งเนี่ย จบครั้งหนึ่งได้ตังค์สี่หมื่นเลยนะ สี่หมื่นสี่เลยนะ เอ็มละหกบาทนะทุกคน เซิร์ฟนี้ ได้สมุดอีกแล้วอะ เอาไปแลกอะไรวะ คนอาจจะเล่นไม่ค่อยเยอะนะครับทุกคน ลอง ลองไหม ลองเล่นอันนี้ไหม อ่า ไม่มีใครตอบ กดเลยแล้วกันไป Queen Knight นะครับ มาลองดู บอกเลยว่าโคตรยาก ผม status หนึ่งหมื่นแบบว่ายัง ยังไม่อยากเล่นอ่ะ คือมันยากจริงอ่ะนะครับ คือนิ้วต้องไวครับ กดขวดมานาไว้รัวๆเลย มันมีการ E นะ แต่มันล้มได้นะครับ ตัวพวกนี้ มันมีการ มันมีการ E แต่มันล้มได้เหมือนกัน แต่จะ E มันไม่เข้าก็แค่นั้นอ่ะนะครับ ดู ดูโคตรถึก โอ้โห โดนยก เปลืองอ่ะ บอกเลย เอา โดนอีกแล้ว E ใส่มันไม่ได้นะ โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห มันไม่ค่อยแรงก็จริงครับ อื้อหือ เราต้องเอา skill ที่มันแรงๆมานะครับ skill ที่แรงๆก็คือ ไม่ใช่ ไม่ใช่ skill E นะ เป็น skill ตีอ่ะนะครับ แรงๆนะ โคตรยากบอกเลย เฮ้ย เฮ้ย โอเค บอสตายครับ โอเค เรียบร้อยครับ มีเพื่อนตายคนหนึ่งนะ แล้วกดเกิดให้เขาไม่ทัน กดเกิดให้กันไม่ได้เหรอ ในอันนี้ผมไม่รู้นะ มันต้องจัดการไอ้ควีนไอ้ตัวนั้นเลยครับทุกคน อันนี้เกิดแล้ว เร็วอยู่นะ ก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับ ผมไม่เข้าใจนะ ไม่ ไม่ใช่ไม่เข้าใจ ผมไม่รู้นะครับ ว่าต้องตีไอ้บอส ผมนึกว่ามันต้องฆ่าให้หมดนะ เออ ลืมไปเลย มาดูกันได้อะไร โอ้ ได้ขอบม่วง ไม่ unique ก็ ultimate อะนะครับ มัน bug นะครับ unique กับ ultimate จะสีเหมือนกันนะ แต่พอเปิดแล้วอ่ะ มันจะสีไม่เหมือนกัน เอ้ย อันนี้มาจากไหนอะ เจ็ดพัน กี้ลูกสุ่มลูกแก้วห้าถึงสิบสองครับโหได้บวกห้าโหได้ unique เหรอเมื่อกี้อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่เข้าร่วมครับผมอ่ะเดี๋ยวของกลับคืนครับเอาของให้เขาครับเล่นแล้วก็ของให้ครับแบ่งปันครับทุกคนเอาไปครับ เอาไปเลย ให้ฟรีๆครับ อืม กดกดเลยครับ ขอบคุณที่ร่วมทำคลิปครับผม thanks you ครับโอเคคนนี้ยังอยู่ไหมเนี่ย เอ เอฟ เค ทิ้งไปแล้วเหรอ แจกครับแจกแจก รถแรกแจกแถม อ่ะกุญแจไป อ่าเล่นกับเราแบบเอออารมณ์อารมณ์อาจจะดีๆนิดนึงนะแจกของไปโอเคทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะผมเดี๋ยวช่วงดึกๆนะครับอาจจะมีเวลามาทำนะครับเดี๋ยวมาเจอกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาลงอีกนะใครที่อยากให้ผมพาลงนะรอบละ สิบห้าเค ครับทักแฟนเพจมาได้เลยครับเดี๋ยวผมพาลงหนึ่งวันต่อยี่สิบรอบนะครับมีเวลาแค่นี้จริงๆครับทุกคนไม่ค่อยมีเวลาเนาะหนึ่งวันต่อยี่สิบรอบนะครับอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะสำหรับคลิปนี้นะรับจ้างลงดันแดงรอบละ สิบห้าเค ครับต้องเอาบัตรดันแดงมาเองนะทุกคนบัตรดันแดงบัตรอ่าบัตรนี้นะครับอยู่ใบละประมาณ เจ็ดหมื่น นะที่เห็นขายในตลาดนะทุกคนประมาณนั้นแหละนะครับก็อ่ะไปแล้วใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อไปนะครับผมใครไม่ชอบก็กดไม่ชอบมาแล้วกันนะผมสำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับผมต้องลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว